ข่าวว่าเล่นพนันออนไลน์คุณผู้ชมฮะส่วนใหญ่เราจะถูกตอนต้นๆและหลังจากนั้นมันก็จะดูดเงินเราไปหมดเลยแต่ปรากฏว่าทั้งสองคนที่เขาเปิดใจถือว่ามีประโยชน์มากเขาไปร้องเรียนทนายตั้มบอกทนายตั้มช่วยหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาเล่นไปอ่ะคุณผู้ชมฮะปรากฏเขาได้สองล้าน คุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่ายิ่งเล่นยิ่งได้ยิ่งเล่นยิ่งได้จนในที่สุดเหมือนกับไอ้เว็บไซต์พนันออนไลน์มันบล็อกเลยมันเหมือนกับมันจะไม่ให้อีกแล้วสำหรับคู่สองคนนี้ คุณผู้ชมฮะเขาก็นึกว่าจบปรากฏวันนี้เขามาเจอทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดคืออะไรไหมฮะอยู่ๆคุณผู้ชมวันที่สิบมีนามีกลุ่มชายฉกรรจ์มาหาย้ำนะฮะถึงบ้าน ท่านฟังไม่ผิดนะฮะแล้วมีการอ้างว่าเป็นเจ้าของเว็บมากับตำรวจ จะมาจับเขาหาว่าเขาเล่นพนันออนไลน์ วันนี้ตอนเข้าไปเจอทนายตั้มคุณผู้ชมฮะเขาส่งคลิปให้อมรินทร์ทีวีดูด้วย ขอให้ดูคลิปหน่อยเป็นคลิปเข้าใจว่าเป็นแก๊งเจ้าของเว็บมาพร้อมกับตำรวจขับรถเข้ามาในหมู่บ้านแล้วมากันเบ็ดเสร็จสิบห้าคนแต่ในภาพดูนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีผู้ชายอ้วนหัวเกรียนซึ่งอันเนี้ยอ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์
ค่ะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันคุณผู้ชมฮะขอดูภาพอีกมุมหนึ่งไอ้มุมนี้จะไม่เห็นแต่เหมือนกับเป็นการแลกบัตร
รู้สึกจะมีหลายคันด้วยนะคะเพราะ
หลายอันฮะหลายอัน
สิบห้า คนที่ขับมาเนี่ย บางคนเขาก็เหมือนกับบอกว่าหัวเกรียนจริงๆ คลิปตัวที่เห็นหน้าบางคนที่แลกบัตรอะค่ะ
นี่คือขออนุญาตอันนี้อาจจะให้เห็นหน้าทั้งหมดไม่ได้
อ่า
เปิดตัวอื่นมั่งสิทีมงาน มันจะมีตัวที่นั่งอยู่นี่นี่นี่ฮะ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าแล้วมันก็จะมีตัวคนเดินอยู่ในซอย
อืม
ปรากฏว่าคำถามก็คือว่าวันนี้คุณกาญจนาพรเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกนี่นี่ฮะพวกที่จะมา สิบมีนา มาหาถึงที่บ้านอ้างว่าเป็นตำรวจหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะไปดึงสามีเขาจะให้ออกไปข้างนอกและที่สำคัญเนี่ยพวกที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ยนะฮะเปิดเอกสารถามบอกเนี่ยเคยเล่นไหมเว็บพนันอันนี้ที่สำคัญก็คือสามีก็บอกเอ้าก็เคยเล่นไงก็ได้มาสองล้าน บุคคลที่อ้างเป็นตำรวจก็เลยดึงสามีขึ้นรถแล้วตะเวนฮะเนี่ยนะฮะเหมือนกับตะเวนไปรอบบ้านเฮ้ย ขอเงินคืน ดีๆรู้นะฮะเข้าใจว่านี่คือตอนตะเวนรอบบ้าน เหมือนกับขอเงินคืนตอนนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าถ้าไม่ให้จะดำเนินคดี คือคนเป็นภรรยาคิดอย่างเดียวฮะว่าจะเอาไงเอาสามีให้รอดก่อนคุณผู้ชมฮะแล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าเฮ้ยมันตำรวจจริงตำรวจปลอมเนี่ยเห็นไหมฮะ เหมือนกับพยายามจะขอเงินคืนแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจ จนสุดท้ายบุคคลแก๊งนี้คุณผู้ชมฮะ บอกว่าเป็นตำรวจและพาทางด้านคุณกาญจนาภรณ์และสามีไปโรงพักสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ ทางภรรยาเลยเอาเงินไปคืนสี่แสนพร้อมกับพระเลี่ยมทองอีกสองแสน โดยบุคคลดังกล่าวไม่ออกเอกสารอะไรให้เลย คำถามคือเฮ้ยตำรวจจริงหรือเปล่าแล้วต้องเอาของไปคืนโรงพักฮะ เล่นพนันสองล้านสุดท้ายมามาขอเงินคืนแล้วคืนบนโรงพักฟังเสียงคุณกาญจนาภรณ์หน่อยฮะ
คือเล่นวันที่เล่นนะคะก็คือเล่นเล่นการพนันก็คือเล่นบาคาร่าค่ะ เล่นแล้วก็จะได้มาได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะแล้วแต่วันแต่มาดึงแฟนว่าแสดงตัวว่าเป็นตำรวจ
อืม
ค่ะพอ พอเสร็จก็เขาก็ได้แบบพาตัวแฟนไปแล้วก็ไปเปิดเอกสารให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยเดินตามแฟนไปแล้วก็ไปดูเอกสารว่าเราได้เล่นเว็บนี้จริงไหมแล้วก็บอกว่าได้เล่นแล้วก็เขาก็มีการถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หาว่าเราแบบไปโกงเขาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ยังกลัวอยู่ค่ะก็อยู่บ้านกันไม่ค่อยเป็นสุขหรอกค่ะไม่ค่อยกล้าออกไปไหนเพราะว่าไม่ก็ไม่ค่อยกล้าใช้ชีวิตประจำวันเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาดักเราวันไหน
เออ เออ
อีก
เบื้องต้นเนี่ยจะให้ทนายตั้มเขาช่วยอะไรก่อนที่ว่าร้องเรียนมาเนี่ยครับ
ก็อยากให้ช่วยเรื่องเนี่ยค่ะทั้งหมดแล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าทำไมถึงอายัดบัญชีเรา
เออถ้าถ้าสมมติเขาเป็นตำรวจจริงอ่ะแล้วเราทำความผิดอย่างเงี้ยก็ยอมคืนเงินให้เขาถูกไหม
เออ ก็หนูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเล่นการพนันมันจะผิดขนาดไหนหนูก็ไม่เข้าใจข้อกฎหมายอะค่ะเพราะหนูก็เรียนน้อยพี่เข้าใจใช่ไหมคะ
เออเออ เออ ก็ถึงถึงมาหาทนายตั้มใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเขาเป็นกลุ่มโจรที่เราเขาอุ้มเราไปนะอาจจะดำเนินคดีเขาให้ถึงที่สุดไหม
ก็ ถ้าทำแบบนี้ก็ก็อยากเหมือนกันค่ะอ๋อเราไปทำงาน
คำถามคือเอ้ย แล้วจะไปอายัดบัญชีเขาได้ยังไงแสดงว่าถ้าอายัดบัญชีได้แสดงว่าคุณเป็นตำรวจจริงเหรอ
เป็นตำรวจจริงสิ
แล้วคำถามคือคุณขนคนมาเพราะเขาเล่นชนะคุณจะเอาเงินคืนได้ด้วยเหรอ ล่าสุดเราถามทนายตั้มฮะทนายตั้มต้องช่วยเหลือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกน่าสงสารเพราะว่าผู้เสียหายยังไม่รู้เลยว่าไอ้พวกนี้มันตำรวจจริงหรือเปล่าใช่ไหมฝ้าย
ใช่ค่ะ ก็เท่าที่ฟังเนี่ยเขาก็ยังไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นตำรวจจริงๆ ก็ผิดนะคะคุณมาอุ้มเขาแบบนี้ก็เข้าข่ายกักขังหน่วงเหนี่ยวและปล้นทรัพย์
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะร้องผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ให้ตรวจสอบ เพราะอ้างว่าเป็นตำรวจ แล้วทำไมมากับเจ้าของเว็บพนันแทนที่จะจับเจ้าของเว็บพนันด้วยซ้ำดันมาจับคนเล่นพนันก่อน
อืม
รู้เห็นอะไรกันหรือเปล่า
แล้วทำไมเขารู้ว่าคนนี้อ๋อมันต้องสั่งเอกสารส่วนใหญ่ต้องบัญชีใช่ไหม
ใช่ อ่า
แต่มันรู้บ้านเลยเหรออ๋อบัญชีมีชื่อ ก็เลยตามถูก
อ๋อค่ะ
แล้วคำถามคือแม่เสียดายอันนี้น้องนักข่าวเราไม่ได้ถามมานะว่าคืนตรงไหนที่โรงพักสี่แสนคืนข้างนอกคืนข้างหน้าหรือคืนข้างในไหนทีมงานรีบถามนักข่าวหน่อยสิไอ้ผมก็อยากรู้และเดี๋ยวคนบางคนบอกตอนนี้จะยิ่งไม่กล้าเล่นเว็บพนันเลยเพราะถ้าเล่น เล่นเสร็จเนี่ยนะฮะ
การทวงคืนโอ้
แต่อ้างว่าเป็นตำรวจจากโรงพักนี้
ค่ะ
อ้าวฟังเสียงทนายตั้มหน่อยฮะเดี๋ยวทนายตั้มจะสาวต่อแล้วนะฮะ
เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยนะไม่รู้ว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าอยากให้พี่ตั้มเนี่ยช่วยนะครับแล้วก็ดูว่าข้อกฎหมายทำไมเขาถึงหนูเป็นคนเล่นอย่างเดียวทำไมถึงมาอายัดบัญชีเหมือนหนูเป็นเจ้าของเว็บเองอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมแล้วเห็นว่าที่หนักไปกว่านั้นคือมันมีพฤติกรรมการเหมือนอุ้มเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันมีการ เอ่อนำตัวจากที่หนึ่งไปไปที่บ้านแม่ของแฟนเขานะครับแล้วไปค้นหาทรัพย์สินอะไรแบบนี้นะครับมันข้อเข้าข้อหาหลายข้อหาเลยนะไม่ว่าจะเป็นกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับแล้วก็เกินสามคนเนี่ยตั้งแต่สามคนไปมันก็เป็นการปล้นอยู่แล้ว
ร่วมกันปล้น
ร่วมกันปล้นนะครับแล้วก็ มีอีกหลายข้อหาข่มขืนใจอะไรด้วยนะครับก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยตามที่น้องคลิปเนี่ยอยากให้ท่านผู้บัญชาการนะครับได้ดูว่าเป็นตำรวจในสังกัดหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเป็นตำรวจจริงเนี่ย ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจเนี่ยทำงานรับใช้พวกเว็บพนันแล้วเหรอถึงต้องไปด้วยกับเขาหรือว่าพวกนี้มันแค่แอบอ้าง นะครับแล้วก็ตำรวจที่เชียงใหม่ทำไมถึงมาอายัดบัญชีน้องเขาเพราะปกติแล้วการอายัดบัญชีเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับการพนันในในของในส่วนของการที่เป็นเอ่อ เป็นเจ้ามือรับกินรับใช้อะไรแบบนี้นะครับน้องเป็นแค่คนเล่นอย่างเดียว
คุณผู้ชมฮะที่นายตั้มพูดน่าคิดนะแสดงว่ามีการขนคนไปค้นบ้านน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วมีตำรวจต่างโรงพักอายัดบัญชีน้องจริงอีกเอาละสิฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จับตาดูนะฮะทนายตั้มจะไปร้องเดี๋ยวเราจะตามต่อด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ต่อไปนี้คนก็ไม่ต้องเล่นการพนันออนไลน์เลยเพราะถ้าเล่นถ้าท่านได้มันจะมาเช็คบิลและถ้ายิ่งเป็นตำรวจจริงอีกทำไมไม่จับไอ้เจ้าของเว็บดันมาจับคนชนะ
ก็โดนทวง